สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาแนะนำนะคะ ครีมนะคะโลชั่นทาผิวนะที่คุณนะคะสามารถใช้ทำให้ผิวขาวขึ้นฟื้นฟูผิวนะคะปรับสภาพผิวผิวที่แห้งกร้านนะคะจะค่อยๆนุ่มนุ่มชุ่มชื่นขึ้นนะคะแล้วก็นุ่มนะแล้วก็สินค้าตัวนี้นะคะจะป้องกันแสงแดดได้ดีด้วยนะคะอันนี้อยู่ที่250 ml นะคะเดี๋ยวนุ่นจะมาลอง test ให้ดูนะนี่เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นแบบนี้นะ ถามว่าครีมทุกตัวที่นุ่นนำมาขายใช้เองไหมนะคะนุ่นใช้จริงทุกตัวนะคะถามว่าใช้แล้วจะขาวเลยไหมคุณต้องทาเป็นประจำนะคะอย่างต่อเนื่องไม่มีครีมไหนนะคะที่ทาแล้วจะขาวเลยนะคุณจะต้องพยายามนะคะทาบ่อยๆนะคะเพราะว่าถ้ามันขาวแบบขาวครั้งสองครั้งที่ทาเนี่ยมันอันตรายนะคะพวกนี้มันจะมีสารอันตรายอ่ะนุ่นให้ดูเลยไหม
ดีค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยอยู่ในระดับไหนนะคะวันนี้นุ่นจะมีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมด3กองนะคะกองที่1นะคะดาวสีชมพู กองที่2ดาวสีฟ้า กองที่3ดาวสีเหลืองนะคะ ให้คุณหลับตานะคะแล้วก็คิดถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะแล้วอธิษฐานว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะอยู่ในระดับไหนนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะเดี๋ยวนุ่น ขออนุญาตอ่านไพ่เลยนะก่อนอื่นนุ่นต้องบอกว่าคลิปของนุ่นนะคะเป็นการอ่านโดยรวมนะคะดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าไปจริงจังมากเกินไปเพราะว่ามันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่ดูคลิปเนี่ยสามารถดูได้ทุกเพศนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนเนี่ยถ้าคุณมีความรักคุณก็สามารถดูคลิปของนุ่นได้หมดนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่า เขานะคะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอยู่ในระดับไหนนะคะ2เหรียญ The Magician 8ถ้วย10ไม้เท้าเดี๋ยวนุ่นขอขยับดาวนิดนึงนะคะ ไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ10ไม้เท้า9ไม้เท้า คิงถือดาบ9เหรียญ อัศวินถ้วย ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันเป็นความรู้สึกบางคนนะคะบางสถานะเนี่ยเป็นการคุยแบบไปไปกับวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันนะคะอาจมีช่วงที่คุยกันอาจมีช่วงที่ห่างกันนะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยหรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะอาจจะเป็นเขาหรือคุณก็ได้ที่ไปโฟกัสเรื่องของการงานไปโฟกัสเรื่องของการเงินคุณกับเขานะคะมีลักษณะที่นิสัยที่คล้ายๆกัน ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาเองเป็นคนพูดจาตรงและแรงนะคะแต่ว่าถ้าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง มีความสวยได้ด้วยตัวเองไม่ค่อยง้อใครนะคะดูเหมือนแบบไม่ค่อยให้ความสนใจใคร เขาเองเนี่ยมีความรู้สึกถูกใจคุณมากชอบคุณมากแต่ก็มีฟอร์มนะคะมีอีโก้ของเขาคุณเองก็เหมือนกันนะคะคุณเองก็เช่นกันคุณเองก็อาจจะมีความรู้สึกว่าฉันก็ดูดีในแบบของฉัน ฉันไม่จำเป็นจะต้องไปง้อใครขนาดนั้นก็ได้นะคะไม่มีคุณฉันก็อยู่ได้อันนี้ในความคิดของคุณ เขาเองก็คิดว่าผมเองเนี่ยก็ผมหรือฉันหรือเธอเนี่ยก็มีความเก่งในตัวเองเหมือนกันแล้วทำไมฉันจะต้องไปยอมลด ความเป็นของตัวของตัวเองเพื่อใครสักคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยอยู่ในระดับไหนต้องบอกว่ามันอยู่ในระดับขั้นกลางอะค่ะอยู่ในระดับแค่ 50% ไหมอยู่ในกึ่งๆที่ชอบ รู้สึกดี แต่ยังไม่เห็นหนทางที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือบางคนเนี่ย อาจจะเป็นคนคุยกันแต่ว่า ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงไหนอ่ะมันยังอยู่ที่เดิมมันยังเป็นความแบบคุยบ้างห่างบ้างแต่ถ้าคุณคบกันความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างบอกเลยว่ามันจะไม่หวานไม่โรแมนติกเลยบางครั้งคุณรู้สึกว่าเขามีพื้นที่ของเขาบางทีเขาอยากคุยเขาคุยบางทีเขาหายเขาอยากเงียบหายเขาก็หายไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ Empress The Empress The Fool หนึ่งไม้เท้า Temperance 8ไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า เป็นความเป็นคนธาตุไฟสูงมากๆนะคะทั้งคุณและเขานะ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้6ไม้เท้า อัศวินดาบ เขาจะทำยังไงต่อไปความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดำเนินไปแบบเรื่อยๆนะคะเขาเองก็มองว่าคุณแบบเป็นคนที่ perfect เป็น Empress นะเป็นคนที่เหมาะสมที่จะเป็นแฟนเป็นคนรักที่ดีแต่เขาก็ยังอยากไปเรื่อยๆนะคะอยากแบบมองคุณคบคุณแต่เขาเองก็ไม่ได้ปิดโอกาสให้ตัวเองนะเขายังมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่ได้แน่นอนอะไรทุกอย่างนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ และเขาเองก็รออะค่ะเหมือนรอดูว่าคุณเองเนี่ย จะจริงจังกับเขามากน้อยแค่ไหนนะ แล้วคุณเองจะยอมรับในตัวตนที่เขาเป็นได้ไหมนะคะ หรือเขากำลังถามความรู้สึกของตัวเขาเองว่า ถ้าเขาไม่มีคุณเนี่ยเขาจะเป็นยังไงความรู้สึก เขาเนี่ย มีคุณกับไม่มีคุณอ่ะมันแตกต่างกันไหม เมื่อเขาหาคำตอบได้แล้วเนี่ยเขาจะมีการ take action นะคะ แต่ว่าไพ่มันค่อนข้างที่จะไปในแนวทางที่ดี คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะแบบว่า ไม่ได้อย่างใจคุณหรือว่าคุณอย่าไปคาดหวังหรือไป fix กับสถานการณ์ หรือว่า ไปบังคับความรู้สึกของเขามากเกินไปนะคะ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปในทางที่มันควรจะเป็น แต่เขาจะมีการ take action หรือมีการแสดงออกมากขึ้นแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่นางฟ้านะคะบอกนะ Very soon เร็วๆนี้นะคะความแสดงออกหรือว่าคุณกับเขาเนี่ยถ้าทะเลาะกันมีปัญหาห่างกัน จะมีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่งนะ Stacey of Automatic about your love life อะไรที่คุณอธิษฐานหรืออะไรที่คุณเคยเชื่อ หรือกฎแรงดึงดูดต่างๆ พลังงานบวกต่างๆเนี่ยมันจะดึงเขากับคุณเนี่ยกลับมาเคลียร์ใจกัน หรือว่ากลับมา เหมือนกับปรับความเข้าใจหรือเปลี่ยนแปลงความรักความสัมพันธ์นี้ให้ดีขึ้นนะคะ Express your love นะคะ เหมือนกับว่า ถ้าเขาไม่เคยแสดงออกถึงความรู้สึกก่อนหน้านี้ มันจะมีการแสดงออกในความรู้สึกของเขานะ เขาจะมีความแสดงออกให้คุณเห็นมากขึ้น อะไรที่ไม่ชัดเจนอาจจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ ทางการกระทำนะ แต่เรื่องของคำพูดเนี่ยอาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ ก็สรุปว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยอยู่ในระดับไหน อยู่ในระดับที่กำลังที่จะรอการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่เพื่อนนะ อาจจะมากกว่าเพื่อนแล้ว และกำลังอยู่ในช่วงของคนคุย แล้วก็ช่วงถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ในช่วงของ 50% นะคะ ก็ยังไงก็ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ มีความสุขสมหวังในความรักนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ขอบคุณลูกดวงที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนะ เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาต่อกันที่กองที่2นะคะ ในหัวข้อที่ว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอยู่ในระดับไหนนะคะ ทุกคนสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ ถ้าคุณมีความรักไม่ว่าคุณจะเพศไหนๆคุณก็สามารถดูคลิปได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอยู่ในระดับไหน ไวลาก The Sun 3ถ้วย คิงถือไม้ 3ไม้เท้า 7ไม้เท้า เดอะมูน เด็กถือเหรียญ อัศวินถือไม้ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่บ้างานเนาะ มีความทะเยอทะยาน มีความกระตือรือร้นในการทำงาน บางคนเป็นธาตุไฟด้วยนะคะ เขามีทั้งธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำนะ หรือมีความเป็นทางผู้ใหญ่แล้วมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเองนะคะ คุณกับเขาเนี่ยมีความโดดเด่น หรือตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่มีความโดดเด่น เป็นคนที่ใครๆก็ชอบ ใครๆก็รู้จัก หรือใครๆก็อยากทำความรู้จักนะ หน้าตาดีนะคะ อาจจะเป็นที่รู้จักของคนหลายๆคน มีเพื่อน มีสังคมนะคะ และเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่ง เดินทางบ่อย อาจจะเป็นรักทางไกล รักออนไลน์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่บ้างานมากๆ จนไม่เปิดใจให้ใคร หรือแบบเป็นคนที่คิดมากกับความสัมพันธ์เป็นคนที่มีความหวาดระแวง คุณอาจจะถ้าคุณ เป็นผู้หญิง คุณอาจจะดีลกับผู้ชายที่อายุน้อยกว่า แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนที่อายุคุณอาจจะอายุมากกว่าเขา ไม่ใช่สิ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณอาจจะดีลกับคนอายุมากกว่าคุณ แล้วก็คุณมีความตัวเขาเองเนี่ยเขามีความใจร้อนนะคะ มีคนที่ใจร้อนในเรื่องของการงาน หรือบางทีเนี่ยถ้าบทจะเย็นก็เย็น ถ้าบทจะใจร้อนก็ใจร้อนนะ ต้องถามว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอยู่ในระดับไหน The Sun เนี่ยคือชื่นชมมากๆ เขาสนใจคุณมากๆ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีหน้าตาโดดเด่น เป็นคนที่มีสังคมของคุณเข้ากับคนง่ายมีเพื่อนเยอะ และคุณก็เป็นคนที่ทำงานเก่งนะ แล้วก็ทำงานตลอดนะคะ แต่คุณอาจจะเป็นคนที่เปิดใจยาก หรือตัวเขาเองก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้คุณ ตัวเขาเองยังเป็นเด็กถือเหรียญ มันเป็นความรู้สึกที่แบบอยากจะเอื้อม อยากจะคว้าความรักครั้งนี้ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าถ้าคว้าไปแล้วอ่ะความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไง บางทีเขาก็มีความคิดว่าอยากจะพุ่งตรงเข้าไปหาคุณ แต่บางทีเขาก็เบรกความรู้สึกนี้ไว้ เขาไม่แน่ใจว่าคุณอ่ะมีใครที่คุณสนใจอยู่ไหม หรือเขาอาจจะมีคู่แข่งมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอยู่ในระดับ ที่อยากจะพูดคุย อยากจะจีบ ถ้าคุณยังไม่ได้คบกันนะ อยากจะพูดคุย อยากจะจีบ อยากจะสานสัมพันธ์ อยากจะให้รู้ถึงความรู้สึกที่เขามีนะคะ เขาอยากจะแบบสื่อสารนะ อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตีจากเปอร์เซ็นต์ในการถือไพ่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 70% นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ 5เหรียญ 4ดาบ Death Hierophant 1ดาบ The Star Hangman และ5ถ้วย เขาจะทำอย่างไรต่อไป เขาเนี่ยอาจจะเคยเดินจากความสัมพันธ์แล้วก็มานิ่งนั่งคิดนอนคิดนะ หรือตอนนี้เขากำลังหาวิธีในการกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าคุณกับเขาเคยห่างกันนะคะ เขาอาจจะเคยจบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วก็ได้ หรือความสัมพันธ์ทางนี้มันนิ่งไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ มีการสื่อสารกันน้อย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแบบบางคนเนี่ยไปอธิษฐานขอพรหรือเชื่อขอแบบปล่อยให้เป็นโลกเรื่องของโชคชะตาหรือแบบ เหมือนกับว่า ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขอพรนะคะในเรื่องของความรักเลยนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันอุปสรรคเยอะแต่มันเป็นอุปสรรคที่เขายังมีความหวังเพราะว่าเขาเองก็ยังคิดถึงคุณยังไม่สามารถลืมคุณได้แล้วก็ยังไม่สามารถรับความรู้สึกจากใครได้ด้วยเช่นกัน ถามว่าสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยเขาก็ไปตั้งความหวังอ่ะเขานั่งหวังนั่งคิดนั่งขอพรอธิษฐานว่าจะให้คุณกลับมาหรือกำลังมองหาช่องทางหรือคิดว่ามันต้องมีสักทางแหละที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นไปได้ซึ่งสิ่งที่เขาทำน่ะเขาทำได้แค่นี้ก่อนยังไม่ได้เริ่มต้นยังไม่ได้ลุยยังไม่ได้อะไรหรือบางทีเนี่ยอาจจะเข้าหาทางผู้ใหญ่นะคะ มันจะเป็นในรูปแบบนั้นนะเหมือนเขาเองก็ยังไม่รู้หนทางที่จะทำอะค่ะเดี๋ยวเรามาต่อนะ Electric Love นะคะ New Love Make No Effort เนี่ยจริงๆด้วยเขาความรักครั้งนี้มันเป็นรักต้องห้ามมันเป็นรักที่ยังไม่สมหวังนะตอนนี้มันเป็นความรักที่จะต้องห่างกันแต่เมื่อเขาหาหนทางเนี่ยมันเป็นไปได้สูงเลยที่คุณกับเขาเนี่ยอาจจะจบกันแล้วหรือนิ่งไปแล้วความรักความสัมพันธ์เนี่ย แต่เขากำลังหาหนทางที่จะเป็นความรักครั้งใหม่ เพื่อที่จะกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณนะเพื่อจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นความรักแบบเด็กๆซึ่งเขาอาจจะอยากพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะ take care คุณอยากจะแสดงออกให้เห็นมากกว่านี้ ซึ่งเขากำลังหาวิธีอยู่นะคะก็สรุปว่านะคะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยอยู่ในระดับไหนอยู่ในระดับที่บางคนเนี่ยจบความสัมพันธ์ไปแล้วแล้วเขามีความหวังว่าจะไปต่อหรือจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณหรือถ้าเขามีความรู้สึกว่ารักครั้งนี้มันเป็นรักต้องห้ามรักไม่ได้นะยังไม่เหมาะสมนะเขาก็ยังมีความหวังว่ามันจะต้องเหมาะสมนะคะในระดับความสัมพันธ์เนี่ย เขาจัดคุณไว้อยู่ในระดับที่ 70% นะคะคืออยากจะกลับมาเป็นคนรักใหม่ไม่ได้อยากมาเป็นเพื่อนไม่ได้อยากเป็นพี่น้องแต่อย่างใดแต่อยากเป็นคนรักนะคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เข้ามาดูไพ่และเลือกไพ่กองที่2นะคะขอให้คุณสมหวังในความรักขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทางสแตมป์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับลูกดวงที่ทักมาดูดวงส่วนตัวเนาะเดี๋ยวรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนุ่นจะแนบไว้ใต้คลิปนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาต่อกันที่กองที่3นะคะ กองดวงดาวสีเหลืองนะคะเรามาดูกันว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอยู่ในระดับไหน ควีนถือดาบ ควีนถือถ้วย 4ไม้เท้า 5ไม้เท้า 7ถ้วย Lover 2ดาบ และควีนถือเหรียญ เป็นความรู้สึกของตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นคนตรงๆแรงๆนะคะแต่เป็นคนจิตใจดีแต่เป็นคนพูดตรงคุณเองเป็นคนที่รักครอบครัวมากนะคะแล้วก็เปิดใจให้คนอื่นยากนะคะหรือเป็นคนที่มีคนในฝันมีคนที่วางสเปคไว้หรือคุณอาจจะเป็นคนในฝันของใครหลายๆคนนะคุณมักจะรู้สึกว่าคุณมีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะหรือมักจะลังเลกับความสัมพันธ์หรือคิดว่า คุณเองก็มีสิทธิ์เลือกนะ แต่คุณเป็นคนที่นิ่งๆแล้วก็เป็นคนที่มั่นคงนะคะแล้วต้องการมองหาคนที่มั่นคงเช่นคุณเหมือนกันนะแล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมองคุณไปในทางที่ จินตนาการไปถึงแบบ เขาเองรู้สึกว่าคุณคือคนในฝันถ้าเขาจะมาในชีวิตคุณเนี่ยเขาอาจจะต้องเป็นตัวเลือกของคุณนะคะเขาไม่แน่ใจว่าคุณจะเลือกเขาไหมหรือเขาไม่แน่ใจว่าคุณมีคนรักมีครอบครัวอยู่ไหมนะคะเพราะคุณเองก็ดูไม่ค่อยเปิดใจให้เขาหรือคุณอาจจะนิ่งเกินไปและคุณก็ใจดีกับทุกคนด้วยนะคะแล้วบางทีบุคลิกของคุณเป็นคนพูดจาตรงและดูพูดจาแรงเขาเองก็ไม่กล้าเข้ามาในชีวิตคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันอยู่ในระดับไหนมันอยู่ในระดับที่แอบแอบมองนะคะหรือว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวเลือกของคุณอะเขาค่อนข้างที่จะชอบคุณมากแต่ไม่รู้ว่าคุณจะชอบเขาไหมนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าคุณโสดหรือเปล่าระดับความสัมพันธ์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 40-50% นะในความที่เขาแบบ มีต่อคุณหรือจัดระดับคุณไว้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อัศวินถือเหรียญ3เหรียญ High Priestess นะคะ4เหรียญ6เหรียญ 9ถ้วย 7ดาบ 10ถ้วย เขาจะทำอย่างไรนะคะ เขาจะไปในความสัมพันธ์นี้เขาจะดำเนินไปอย่างช้าๆ เขาเองก็ไม่ได้รีบสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเข้าทางเพื่อนคุณหรือว่าเป็นเพื่อนคุณก็ได้นะ แล้วเขาเองก็ยังไม่ได้แสดงออกชัดเจน เพราะเขาจะเก็บความรู้สึก เขาเองเนี่ยถ้าเวลาเขารักใครมากๆ เขาจะเป็นคนขี้หึงขี้หวง เพราะฉะนั้นเขาก็จะกลัว ว่าการแสดงออกของเขามันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเปลี่ยนไปไหมนะคะ เขาก็มาในรูปแบบคอยช่วยเหลือคุณนะคะ หรือคุณอาจจะเคยช่วยเหลือเขาก็ได้ บุคลิกเขาภายนอกอาจจะดูเป็นคนเจ้าชู้นะคะ จนแบบบางทีคุณอาจจะกลัวๆเขาหรือว่าไม่ค่อยไว้ใจเขาก็ได้นะ หรือเขาอาจจะเป็นคนหน้าตาดีโดดเด่น ซึ่งคุณเองก็เป็นคนหน้าตาดีโดดเด่นเช่นกันนะ เขาเองเนี่ยไม่ได้แสดงออกถึงความรู้สึกทั้งหมดที่มีการแอบมองแอบส่องคุณมากกว่านะคะส่องว่าคุณมีครอบครัวไหมหรือว่ากองเนี้ยคุณอาจจะมีความรักมีครอบครัวมีคนของคุณอยู่หรือเปล่าคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเนี่ยทำได้แต่แอบมองเนาะไม่กล้าแสดงออกมากจนเกินไปหรือแสดงออกช้าถ้าต้องรอดูจนกว่าคุณจะแบบแน่ใจจริงๆว่าคุณไม่มีใครเขาถึงจะลุยอะค่ะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่นางฟ้าบอกสิ It is safe for you to love Reconnection แล้วก็ Perfume เขาบอกว่าคุณลองเปิดใจสิคะความรักครั้งนี้ มันปลอดภัยนะมันคุ้มค่านะให้คุณลองเปิดใจให้เขาถ้าคุณไม่ได้มีใครจริงๆอ่ะคุณลองเปิดใจให้เขาดูเพราะคุณกับเขาเนี่ยเหมือนมีความคุ้นเคยเหมือนคุ้นเคยกันมาตั้งนานแล้วหรือว่าติดตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติหรือบางคนเป็นคนรักเก่าเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่สนุกสนานก็ได้หรือว่าทำมอบความสุขให้กับคุณก็ได้เพียงแต่คุณเปิดใจบางทีคุณปิดใจให้เขาเกินไปเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาในชีวิตคุณได้ไหมแต่ถ้าคุณลองเปิดใจความรักครั้งนี้มันจะเป็นความรักที่ทำให้คุณมีความสุขนะ มันก็อาจจะแบบ แล้วมันก็จะอาจจะไปได้ไกลไปได้นานด้วยเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่มั่นใจในตัวคุณว่าคุณเองเนี่ยมีใครไหมมีเจ้าของไหมเพราะคุณอาจจะแบบไม่ได้เปิดใจให้เขาดูคุณแบบเองก็ปิดกั้นตัวเองเหมือนกันเนาะ สรุปว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ย อยู่ในระดับไหนต้องบอกว่าระดับที่เขากำลังดูว่าคุณโสดหรือไม่โสดแล้วเขาจะจีบ เขาไม่แน่ใจอะค่ะว่าเขาควรจะจีบคุณได้ไหมคุณโสดไหมคุณอยากจะคุยกับเขาไหมคุณจะเปิดใจให้เขาไหมเขามีความกังวลใจนะคะแล้วความรู้สึกที่เขาจัดให้คุณเนี่ยมันอยู่ที่ 30-40% เพราะว่าเขาไม่กล้าที่จะลงรายละเอียดลึกมากหรือไม่กล้าให้ใจคุณเยอะมากเพราะเขายังไม่มั่นใจในตัวคุณเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะถ้าคุณไม่ได้มีใครแสดงออกให้เขารู้หน่อยนะคะเขาจะได้ลุย เมื่อการที่เขาลุยเนี่ยเขาจะได้คุณเนี่ยจะได้รับความรักที่มันมีความสุขเนาะถ้าคุณเองก็ใจตรงกับเขาเนี่ยลองแสดงออกนะคะยังไงก็ ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะสมหวังในความรักขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะขอบคุณที่ทำทางสแตมให้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณลูกดวงนะคะที่ทักมาดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนุ่นจะแนบไว้ใต้คลิปนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย